ผมอยากพาคุณมาสำรวจบทเรียนสำคัญในชีวิตนะครับ ที่เราไม่เคยเรียนในโรงเรียนนะฮะหลายครั้งสิ่งที่เราคิดว่าตัวเราขาดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทักษะทางวิชาการนะฮะแต่คือความเข้าใจในชีวิตที่แท้จริงต่างหาก สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ ใน Podcast นี้นะครับผมจะพาคุณมาสำรวจบทเรียน ที่สำคัญในชีวิตที่เราไม่เคยเรียนในโรงเรียน หลายครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเราขาดเนี่ยอาจไม่ใช่ทักษะทางวิชาการ แต่คือความเข้าใจในชีวิตที่แท้จริงต่างหาก ในวันนี้นะครับผมจะขอพาคุณเดินทางผ่าน 10 เรื่องสำคัญที่เราทุกคนได้ เรียนรู้ตั้งแต่ยังเด็กนะครับ Strategic Man Podcast สนับสนุนโดย Strategic Man Community Community ของคนที่ต้องการความสุขและความสำเร็จ ลองคิดดูนะครับ เราเนี่ยเรียนรู้การแก้สมการนะฮะ แต่ไม่เคยเรียนรู้วิธีการแก้ปมในใจ เราเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ของโลก แต่ไม่เคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตัวเอง และเมื่อเราต้องเผชิญชีวิตจริง เรากลับรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมจะใช้ชีวิต แต่ไม่ใช่เพราะว่าเราเนี่ยไม่ฉลาดพอนะครับ แต่เพราะเราไม่เคยถูกสอนให้เข้าใจตัวเองมากพอ Podcast ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่มาจากประสบการณ์จริงนะฮะของคนที่ใช้ชีวิตแบบตั้งคำถามกับทุกอย่างนะฮะ คือคนคนนี้ก็ใช้เวลากว่า 10 ปีนะฮะในการค้นหาความหมายที่แท้จริงของการศึกษานะฮะและสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำราเรียนหรือว่าห้องสอบนะฮะแต่ซ่อนอยู่ในความล้มเหลว ความเปราะบาง ความรัก และการเติบโตของชีวิตจริง ดังนี้ผมจะขอหยิบมาเล่าให้คุณฟังนะฮะผ่านเสียง ผ่านความคิด และผ่านใจของคนธรรมดาคนหนึ่งนะฮะที่อยากจะชวนคุณกลับไป เรียนใหม่กับชีวิตนะครับ เรื่องแรกที่อยากจะคุยก็คือ การจัดการจิตใจของตัวเองนะฮะตัวผมเองเนี่ยเคยอยู่ในจุดที่รู้สึกล้มเหลวจนไม่อยากจะลุกขึ้นมาอีกนะฮะแต่สุดท้ายสิ่งที่ช่วยผมไว้ไม่ใช่โอกาสที่ดีนะหรือว่าคนเก่งที่มาช่วย แต่ก็คือการยอมรับว่าเราควบคุมไม่ได้ทุกอย่าง และจัดการภายในใจของเราต่างหากที่สำคัญที่สุดนะฮะเราทุกคนเนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนนะฮะเพราะว่าโลกวันนี้ไม่มีอะไรถาวรนะฮะแล้วก็จะไม่มีอะไรถาวรในอนาคตด้วย แต่ใจเราเนี่ยต้องมั่นคงพอจะ รับมือนะพอที่จะดิวกับสิ่งที่มันเป็นความจริงเหล่านี้ให้ได้นะครับเรื่องที่2นะฮะที่อยากจะคุยในวันนี้ก็คือความมั่นใจที่แท้จริงนะฮะผมเนี่ยใช้เวลาหลายปีนะพยายามให้คนอื่นรักนะครับแต่กลับลืมไปว่าถ้าผมยังไม่รักตัวเองเนี่ยใครจะรักผมได้จริงนะฮะเราถูกสอนให้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตั้งแต่เด็กนะครับแต่ความมั่นใจที่แท้จริงก็คือการเห็นคุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครยอมรับอันนี้สำคัญมากนะฮะนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เต็มไปด้วยความอิสระครับมาดูเรื่องที่3ครับการยอมรับตัวเองนะฮะผมยอมรับเลยครับว่าผมไม่ได้เท่นะไม่ได้เจ๋งในสายตาคนอื่นแต่พอผมหยุดพยายามที่จะเป็นคนที่ใครต้องชอบเนี่ยชีวิตผมกลับสบายขึ้นมากครับความสัมพันธ์ ลึกซึ้งขึ้นนะและผมก็ไม่ต้องเหนื่อยกับการเป็นคนอื่นนะครับสิ่งที่น่าแปลกก็คือยิ่งผมเป็นตัวเองมากเท่าไหร่นะคนรอบข้างก็ยิ่งให้เกียรติในแบบที่ผมเป็นมากขึ้นเท่านั้นนะครับมาดูเรื่องที่4ครับการมีขอบเขตที่ชัดเจนนะฮะมันคืออะไรนะฮะคือในอดีตเนี่ยผมเคยคิดว่าความรักคือการให้หมดนะฮะแต่พอให้มากเกินไปจนไม่มีอะไรเหลือให้ตัวเองเนี่ยผมถึงได้เรียนรู้ว่าการมีขอบเขตที่ดีไม่ได้แปลว่าเราใจร้ายนะฮะแต่มันคือการรู้ว่าเราควรปกป้องพลังของเราไว้กับสิ่งที่คู่ควรไม่ใช่กับใครก็ได้ที่ทำให้เราหมดแรงหมดใจและหมดค่า เรื่องที่5นะครับที่จะพูดคุยก็คือความรู้สึกพอนะฮะเคยไหมครับการที่เราวิ่งตามอะไรบางอย่างเนี่ยจนเราเหนื่อยล้านะฮะแล้วพอเราได้เจอสิ่งนั้นเรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่านี้เองเหรอนะฮะตัวผมเองเนี่ยเคยฝันว่าจะมีชีวิตที่ติดทะเลนะฮะไปทำงานริมทะเลจะได้ทำงานอิสระนะฮะแต่เมื่อได้มาถึงจริงๆบางครั้งเราก็ยังรู้สึกว่าไม่พอนะฮะ ผมจึงเริ่มเข้าใจว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เมื่อไหร่นะฮะแต่มันอยู่ที่ตอนนี้นะครับถ้าใจเรารู้สึกพอเสียแต่วันนี้นะฮะ เราจะมีความสุขโดยไม่ต้องรออะไรอีกเลยเรื่องต่อไปครับเรื่องที่6นะฮะ การรักตัวเองนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าตัวผมไม่มีค่านะฮะ ผมก็เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปทำเพื่อคนอื่นจนลืมดูแลใจตัวเองนะฮะแต่แล้ววันหนึ่งนะฮะผมเริ่มกลับมาทำสิ่งเล็กๆให้ตัวเองนะอย่างเช่นนะไปเดินทางท่องเที่ยวนะไปเดินริมชายหาดทะเลคนเดียวนะฮะหรือแม้ก็ซื้อของที่เราชอบบ้างนะฮะ ผมก็พบว่า การรักตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการเห็นแก่ตัวนะฮะแต่มันคือการเติมเต็มที่เราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้จริงๆนะฮะคือเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนเมื่อเรารักตัวเองได้เราก็จะรักคนอื่นได้ครับเรื่องที่7ครับความยืดหยุ่นเมื่อชีวิตล้มเหลวไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยล้มนะฮะแต่มีไม่กี่คนที่เรียนรู้จากมันนะฮะแล้วก็ลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคงกว่าเดิมนะฮะตัวผมเองเนี่ยเคยถูกปฏิเสธนะฮะเคยผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนนะฮะและทุกครั้งที่เจ็บจากการถูกปฏิเสธเนี่ย ผมจะถามตัวเองว่าบทเรียนคืออะไรนะฮะเพราะว่าทุกความเจ็บปวดเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังครับถ้าเกิดเราเรียนรู้จากมันนะฮะเรื่องที่8นะครับความไม่เที่ยงของทุกสิ่งนะฮะชีวิตก็คือการเปลี่ยนแปลงครับไม่มีอะไรถาวรไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวนะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะฮะผมเคยคิดว่าถ้าผมพลาดครั้งหนึ่งนะผมคงไม่มีวันกลับมาได้นะแต่จงรับรู้รับทราบไปว่านะฮะทุกสิ่งในชีวิตคือสิ่งชั่วคราวนะฮะพอเราเข้าใจในเรื่องนี้ก็ทำให้เราไม่ยึดติดกับอดีตและก็ไม่กลัวอนาคตนะเพราะว่าทุกสิ่งมันไม่มีความเที่ยงเรายอมรับในสิ่งนี้เราก็จะรับมือได้กับทุกอย่างนะครับมาดูเรื่องที่9นะฮะเรื่องเพศและความสัมพันธ์นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมเคยรู้สึกแย่กับตัวเองมากนะเพราะไม่เคยมีใครสอนเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความรู้เรื่องเพศนะครับนะ ผมก็ช่วงอาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นผมก็ไปหาคำตอบผิดที่นะฮะจนต้องเรียนรู้บทเรียนด้วยน้ำตานะฮะความผิดพลาดอะไรทั้งหลายแหล่นะครับแต่วันนี้นะฮะผมอยากบอกว่าความรักเนี่ยเป็นทักษะที่ฝึกได้นะฮะ แล้วทุกคนมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องนี้แบบปลอดภัยและเข้าใจตัวเองจริงๆนะฮะ ก็คือเป็นสิ่งที่เด็กยุคใหม่เนี่ยต้องเรียนรู้นะฮะในเรื่องเพศนะและเรื่องความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มาเรื่องที่10ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆเลย นั่นคือเรื่องความรู้เรื่องเงินนะฮะหรือถ้าเกิดเรียกเป็นศัพท์แสงทางด้านวิชาการหน่อยก็คือ financial literacy นะฮะคือเงินเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีนะครับแต่มันคือเรื่องเล่านะฮะมันคือ storytelling ที่ เราเนี่ยผูกติดกับมันไว้ตั้งแต่เด็กนะฮะคือผมเนี่ยหรือว่าคนบางคนเนี่ยอาจจะใช้เงินเพื่อเติมช่องว่างในใจนะฮะแต่สุดท้ายมันก็ไม่เคยพอครับจนกระทั่งนะฮะผมเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดนะฮะมองเงินเป็นพลังที่ใช้สร้างคุณค่า นะฮะไม่ใช่แค่ไว้ซื้อของนะฮะคือเงินมันก็คือเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะฮะไม่ใช่การที่เราตกเป็นทาสของเงินนะฮะเราก็ต้องรู้จักการใช้เงินแล้วก็รู้จักการเป็นผู้ให้นะฮะพอเราเริ่มรู้จักใช้เงินนะฮะทั้งในฐานะผู้รับและผู้ให้เนี่ยนะครับ เงินมันก็เริ่มกลับมาหาผมนะแบบไม่คาดคิดเลยนะฮะเมื่อเราแบ่งปันเนี่ยท้ายสุดเดี๋ยวเราก็จะได้กลับคืนมานะทั้งใน มิติของความสุขและมิติของความมั่งคั่งนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะฮะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอจริงๆนะครับ ผมขอสรุปปิดท้ายอย่างนี้นะครับก่อนจบ Podcast นะฮะคือสิ่งที่เราไม่เคยได้เรียนเนี่ยนะฮะในโรงเรียนนะอาจเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ทั้งชีวิตในการค้นหาแต่ข่าวดีก็คือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้เสมอนะเพราะว่าการเรียนรู้มันก็คือ การเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้แบบต่อเนื่อง lifetime learning นะฮะเราสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้จากความล้มเหลวนะเรียนรู้ได้จากความรักนะฮะการให้อภัยและการรักตัวเองนะฮะขอบคุณนะฮะที่ฟัง จนถึงจบนะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะฮะให้เพื่อนๆทุกท่าน ได้เรียนบทเรียนชีวิตของตัวเองด้วยความกล้าความอ่อนโยนและความหวังในใจนะฮะสุดท้ายนี้นะครับก่อนจบนะฮะอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามนะกดแชร์ Podcast นี้ไปให้เพื่อนๆของท่านนะแล้วก็คนที่ท่านรักด้วยนะครับ Strategic Man Podcast สนับสนุนโดย Strategic Man Community Community ของคนที่ต้องการความสุขและความสำเร็จ